น่าจะมานะคะ สองสี่ สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งนะคะ แต่ชอบที่ ชอบนี้นะคะ นี่นะคะ คือแบบสวยหมดทุกทุกอันเลยค่ะ สวยหมดทุกอันเลยนะคะ ตามสถิติแล้วเนี่ยที่ทำดูนะคะ เนี่ย ยังไม่หลุดเลยสักงวดเลยนะคะ นะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ นี่นะคะ เลขมีสูตรนะคะ มีที่มานะคะ คือลองจับตัวนี้อีกสูตรหนึ่งแต่ตัวนี้อีกสูตรหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรสองตัวนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรสามตัว ลองจับมาใส่กันดูนะคะ อันนี้เข้าตรงๆค่ะนะคะ ตัวนี้แปดหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าเจ็ดเข้าตรงๆค่ะจ้ะเลขออกแล้วค่อยคิดออกนะคะจ้ะพิจารณาไว้เป็นแนวทางนะคะ ไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะ โดยส่วนตัวแล้วจะชอบ หลักร้อยที่สามค่ะ แล้วก็ เก้านะคะ ชอบนะคะ ชอบตัวนี้นะคะ อชอบนะคะ ชอบ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ว่ามันจะมาอีกไหม จะยังเดินดีอีกหรือเปล่านะคะ งวดที่แล้วเลขวิ่งเก้าหนึ่งนะคะ อันนี้คือเลขวิ่งที่ไม่หลุดเลยนะคะ ตัวนี้คือเลขวิ่งที่ไม่หลุดเลย ยี่สิบสี่งวด ยี่สิบห้างวดนี้นะคะ ตัวนี้คือคือหยิบมาแค่ สี่ห้างวดนี้นะคะ คือตั้งแต่วิ่งมาเนี่ยยังไม่เคยหลุดเลยสักงวดค่ะ ยังไม่เคยหลุดเลยสักงวดเลย ที่เลขวิ่งที่ใช้อยู่เป็นเลขเลขวิ่งหลักเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะส่วนมากจะ สิบหน่วยนะคะ ถ้าร้อยมานี่คือเนี่ยถ้าถ้าถ้าร้อยมานี่คือ เนี่ยค่ะ มันจะมาหลักร้อยนี่จะไม่เข้าเลยนะคะ แต่ตัวนี้แต่เข้านะคะ เข้าสิบหน่วยนะคะสิบหน่วย มาหลักร้อยมาอยู่แต่ไม่มาบ่อยนะคะ แต่จะเข้าสิบกับหน่วยเยอะนะคะ สิบหกกันยายนนี้นะคะ สอง สามฟันธงสองกับสามวิ่งบนสองกับสามค่ะ วิ่งบนสองกับสามนะคะ สิบหกกันยายนนี้นะคะ วิ่งบนสองกับสามนะคะ อันนี้สิบนะคะสิบ สิบไม่เคยหลุดเลย อันนี้คือหลักสิบนะคะ ใครมีหลักหน่วยแม่นๆ หามาใส่ได้เลยค่ะ แต่โดยส่วนตัวแล้วนี่นะคะ อ ชอบหลักสี่ ชอบสี่ค่ะ หลักหน่วยคือชอบสี่นะคะ ไม่รู้อะค่ะ <laughs> จะสี่หรือห้าก็ได้ค่ะ <laughs> จะสามหรือสี่หรือห้าก็ได้นะคะ แต่แต่แต่ที่ที่ที่ทำมานะคะ คือยังไม่หลุด แต่ถ้าถ้าหลุดก็ <laughs> ก็อยากหัวแล้วค่ะลองดูนะคะ ลองดูลองดูเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะคะ ไว้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางเท่านั้นนะคะ ไว้ แนวทางนะคะ รัฐบาลนะคะ ไปจัดลอตเตอรี่นะคะ ค่ะ ขอให้รวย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 ถูกสามตัวตรงๆ ขอให้เข้าสามตัวตรงๆค่ะ รวยรวยรวยค่ะ